วันนี้จะพามารู้จักอีกหนึ่งของใช้ในบ้านน่ารักอย่างเจ้าปลั๊กไฟสีพาสเทลจาก ELECKTA เสียบไฟได้ถึง 5 ช่อง และหัว USB อีก 2 ช่อง สายไฟยาวถึง 5 เมตร ขนาดกระทัดรัดไม่เทอะทะกินพื้นที่พร้อมม่านนิรภัยช่วยป้องกันฝุ่นและนิ้ว
ที่
มีเบรกเกอร์กันกระแสไฟฟ้าเกิน มีการรองรับด้วยมอก.ปลั๊กพ่วงฉบับล่าสุด ปลอดภัย ไฟไม่ลามแน่นอนจ้า และเมื่อนัดรวมตัวกับชาวแก๊งที่ไร ก็ต้องเจอปัญหาสุดคลาสสิกนั่นก็คือต้องมานั่งแย่งที่ชาร์จไฟกันอยู่ตลอด แต่สิ่งนี้ช่วยเราได้ ปลั๊กไฟทาวเวอร์ยี่ห้อ VOX VOX แบ่งช่องเสียบสายชาร์จกับเพื่อนๆได้สบายๆ กับเต้ารับไฟ 11 ช่อง และ USB อีก 2 หัว จะนัดเพื่อนฝูงออกมาทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรที่จำเป็นต้องใช้ไฟ มีตัวนี้คือเอาอยู่ได้แบบทั้งวันจ้า สะดวกเวอร์ ทีนี้ก็ทำงานกันได้แบบอุ่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าที่ชาร์จแบตจะไม่พอแต่อย่างใด หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ HomePro หรือกดสั่งบนเว็บไซต์ HomePro ออนไลน์ก็ได้เลย